มากันแล้วมากันแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับโช Channel นะคะ วันนี้โชจะมาทำขนมจีนน้ำยากะทิปลานิลนะคะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะมา วัตถุดิบก็จะมีหัวกะทิกับหางกะทินะคะ เดี๋ยวหางกะทิเราจะเอาไปต้มกับปลานิลกับสมุนไพรนะคะ แล้วก็ถัดมาก็ มีปลานิลนะคะ วันนี้โชจะใช้ปลานิลสองตัวนะคะ วันนี้โชอยากกิน ลูกชิ้นปลาตีนไก่ เราก็ใส่ลงไป ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะ วัตถุดิบต่อไปก็จะมีกระชาย ข่า เปลือกมะกรูดนะคะ กระเทียม พริกแห้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดง ตะไคร้ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา เกลือ เกลือนี่เราจะเวลาเราจะไปต้มปลากับหัวหางกะทิเราจะใส่เกลือไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกะปิค่ะ โอเคค่ะ เรามาจะมาหั่น เราจะมาหั่นวัตถุดิบกันเลยนะ วันนี้โชจะใช้แค่กะทิคั้นสดหนึ่งกิโลนะคะ เราก็กะเครื่องเอา สมุนไพรเราจะใช้แต่ไหนก็ได้นะคะ เรากะเอา โชจะหั่นเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะว่าโชจะ ต้มกับหางกะทิเสร็จ โชจะเอามาโขลกนะคะ จะได้โขลกง่ายๆหน่อยเนาะ เปลือกมะกรูดนะคะ มะกรูดสักนิดนึง จะได้ดับกลิ่นคาวของปลานิลนะ โอเค แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะ กระชาย กระชายโชจะใช้ทั้งหัวเขาด้วยนะคะ เพราะว่าหัวเขาจะทำมันจะหอมกว่า แล้วก็จะดับกลิ่นคาวได้ดีกว่านะคะ ใส่ไปทั้งหัวเลย กระชายนี่ต้องใส่เยอะๆกว่าเพื่อนเลยนะคะ เพราะว่า เขาจะได้ดับกลิ่นคาวของปลาเนาะ กะทิเราจะได้หอม เรา เราไปต้มกับหางกะทิ น้ำแกงเราก็จะหอม วันนี้เราจะใช้พริกแห้ง เม็ดใหญ่สองส่วน เม็ดเล็กหนึ่งส่วนนะคะ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ ตามด้วยตะไคร้ โอเคค่ะประมาณนี้ ก็จะมีกระเทียม หอมแดง โอเค ใส่ลงไป โอเคค่ะวัตถุดิบโชก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปต้มกับหางกะทิกันเลยนะคะไป หลังจากที่โชได้เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วเราจะเอาหางกะทิมาต้มกับปลานิลนะคะ สังเกตไหมว่าทำไมโชต้องเอาหางกะทิกับหัวกะทิแยกกันเพราะว่าถ้าเราจะเอาหางกะทิกับหัวกะทิผสมกันแล้วมาต้มเขาจะแตกมันน้ำกะทิเราจะไม่อร่อยเพราะฉะนั้นเราจะเอาส่วนหางเนี่ยมาต้มกับปลากับสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะคะมา เปิดไฟแรงๆเลยนะคะ ตามด้วยสมุนไพรที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะใส่ลงไปเลย โอเค ถ้ากะทิไม่เดือดห้ามใส่ปลาลงไปเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาวต้องรอให้กะทิเดือดก่อนแล้วเราจะใส่ปลาทีหลังนะคะ โชจะใส่เกลือลงไป ต้มไป เดี๋ยวเราจะรอให้กะทิเดือดก่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่ปลาแล้วเรากลับมาดูกัน โอเคค่ะหลังจากที่กะทิเราเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวโชจะมาใส่ปลาให้ดูกันนะคะมา ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะต้มปลาจนสุกนะคะเดี๋ยวเราจะไปแกะเนื้อปลากับก้างแยกกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะต้มไปอีกสักพักเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน โอเคค่ะหลังจากที่เราต้มปลากับสมุนไพรกับหางกะทิเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เนื้อปลาเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะมาเดี๋ยวเรามาตักเครื่องออกแล้วก็ไปแกะเนื้อปลากันนะคะ หอมมากเลย ชีวิตติดดก อันนี้โชว์ต้มประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วเราจะตักสมุนไพรออกเลยนะคะ เราจะตักเอาน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเวลาเราตำเขาจะไม่ได้กระเด็นใส่หน้าเราเนาะ โอเคค่ะหมดแล้ว โอเคค่ะ สมุนไพรเราก็ต้มสุกแล้วปลาเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวโชจะไปแกะเนื้อปลาแล้วก็เราจะไปโขลกเครื่องแกงกันนะคะไป โอเคค่ะ เรามาแกะเนื้อปลากันเลยนะคะ หอมมากเลยหอมกลิ่นสมุนไพรที่เราเอาไปต้มกับปลาไว้นะคะ ข่าตะไคร้ กระชายแบบนี้ เรา ไม่เอา ขออนุญาตใช้มือนะคะจะได้รู้เนาะ ดีร้อน ร้อนสุดๆเลยค่ะ ระหว่างแกะเราจะไม่เอาก้างปลานะคะเพื่อนเพื่อนก็คอยดูดีๆนะคะ เดี๋ยวก้างปลามันจะติดไปในเนื้อปลาเวลาเราจะทานเนี่ยมันจะติดคอเราได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา โขลกเครื่องแกงที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะกับกะทินะคะ โอเคค่ะเรามาโขลกใส่ เครื่องกันเลยนะคะ อันนี้โคกโชว์อาจจะเล็กนิดนึงนะคะ ต้องโขลกไหลประมาณ สี่ห้าครั้งเนาะจะได้ โขลกไม่ยากนะคะเพราะว่าเราต้มจนเขาสุกเปื่อยหมดแล้วนะคะ หลังจากที่เราตำปลาเสร็จเราจะใส่กะปิลงไปนะคะ โชจะใส่ประมาณนี้นะคะ อีกนิดนึงก็ได้ โอเค แล้วเราก็จะโขลกให้เครื่องเข้ากันนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่โชว์ได้ตำโขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ในน้ำ กะทิกันนะคะ หอมมากเลย จะใส่ลงไปเลย บอกได้เลยข้นมากตอนนี้ ขนาดยังไม่ได้ใส่หัวกะทินะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่โชว์ใส่เครื่องแกงเสร็จแล้วโชว์จะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ โอเคค่ะหลังจากที่เราใส่หัวกะทิเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่น้ำปลา กับน้ำตาลมะพร้าว ใช่ แล้วก็ชิมชิมเอานะคะว่าชอบรสหวานหรือเค็ม ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะคะเพราะว่าตอนที่เราต้ม หางกะทิเราได้ใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ โชจะใช้ น้ำตาลมะพร้าว ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะเพราะว่าหัวกะทิเราจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ ใส่ประมาณนี้ หรือถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ แล้วโชก็จะใส่ ตีนไก่ลงไปนะ อันนี้โชตุ๋นไว้สามสิบนาทีนะคะ โอเคค่ะใส่ไปเลย ใช่ เดี๋ยวลูกชิ้นเราจะใส่ทีหลังเพื่อนนะ ชิม โอเคค่ะตอนนี้น้ำยาเราก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวโชจะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลย เข้มข้นมากเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้น้ำยากะทิปลานิลของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานแล้วไปจัดผักกันด้วยนะคะว่าโชจะกินผักอะไรไปเราไปดูผักกัน เสร็จแล้วค่ะน้ำยากะทิปลานิลของโชนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะโชก็จะมีแตงกวา ถั่วฝักยาว แล้วก็จะมีกะหล่ำปีซอยนะคะถั่วงอกค่ะ แล้วก็มีใบแมงลักนะคะมาค่ะมาชิมกันเลย กะทิก็ข้น ขอลูกชิ้นสักลูกนึงนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็สามารถใส่พริก หมูเอพริกป่นลงได้นะคะ ชิมแล้วนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ตามแตงกวาอืม อร่อยอย่างนี้เลยอร่อยอย่าบอกใคร คำสุดท้ายแล้วเดี๋ยว โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูน้ำยากะทิปลานิลของโชว์วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โชว์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของโชว์ด้วยนะคะ โชว์จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้โชว์ก็ต้องขอตัวไปก่อนละ ไปกินขนมจีนต่อนะคะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ